สวัสดีครับวันนี้เอาใจคนที่ชอบปลาครับกับปลากระพงย่างผงกะหรี่พริกไทยขาวซอสยำมะม่วงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีส่วนผสมอะไรกันบ้างครับเรามาเริ่มกันที่เนื้อปลากระพงนำมาหมักกับพริกไทยขาวตราผึ้งหลวงตามด้วยผงกระเทียมนะครับตราผึ้งหลวงครับซึ่งจะช่วยเพิ่มในเรื่องของกลิ่นและรสชาติที่ดีมากครับ ตามด้วยผงกะหรี่ตราผึ้งหลวงครับ ขนาดแค่หมักนะครับกลิ่นความหอมนี่ขึ้นมาเลยนะฮะเมื่อหมักได้อย่างนี้แล้วนะครับผมจะนำไปพักไว้สิบนาทีครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำยำกันครับผมใช้มะม่วงดิบครับซึ่งซอยเป็นฝอยนะครับเพื่อจะได้เหมาะในการทานแล้วก็ในการทำยำด้วยนะครับผงน้ำยำตราผึ้งหลวงครับสำหรับผงน้ำยำตราผึ้งหลวงนะครับมีติดบ้านไว้ครับเพียงแค่ซองเดียวง่ายเลยนะครับใครชอบยำสบายนะครับแต่ถ้าใครชอบความเปรี้ยวผมเองนะครับชอบผมจะเติมน้ำมะนาวเข้าไปนิดหน่อย เสร็จแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน ตอนนี้ปลาเราก็หมักได้ที่แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการ ย่างปลากันนะครับ ตั้งเตาครับพอเตาเริ่มร้อนนะครับผมก็จะใส่น้ำมันมะกอกไปเล็กน้อยนะครับก็นำปลากระพงซึ่งเราได้เตรียมไว้นะครับค่อยๆสังเกตนะครับย่าง ไฟไม่ต้องแรงมากครับ พอปลาสุกได้ที่แล้วนะครับปิดเตานะครับแล้วก็ทำการนำไปลงจัดจานนี่นะครับตัวฮีโร่เราก็นำน้ำยำมาราดตัวปลากระพงที่เราทำไว้ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมนูนี้ครับถือว่าเป็นเมนูสุขภาพนะครับแล้วก็มีคุณค่าทางอาหารทำง่ายด้วยครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับเดี๋ยวผมไปทานเมนูนี้ก่อนเลยครับ สนับสนุนโดยเครื่องเทศไทยตราผึ้งหลวง